เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการทำอาหารนะครับ ให้ หนูน้อยคนนี้กินนะครับ เป็นอาหารมื้อแรกที่ไม่ใช่นม นี่ ตอนนี้กำลังเห่อของเล่นใหม่อยู่ อืม เห่อมาก เห่อมากเลย อันนี้ส่วนเชฟนะครับ อยู่นี่ เชฟ
เดี๋ยวกำลังเตรียมอุปกรณ์อย่าพึ่ง ให้มันพร้อมก่อน
อุปกรณ์อะไร นี่ไง โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย
มันพร้อมก่อน
เครื่องปั่นนะครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย Babycook หรือเปล่า แล้วก็ โอ้โห กินตัวกินอยู่ตัวเท่านี้ ดูอุปกรณ์ทำอาหารของยายหนู เต็มไปหมดเลย แครอทอะไรเนี่ย ผักอะไรเนี่ย
พี่ดุงมันใส่ยังไงคะ
ดูดูดู สองคน
มันมีฝาปิดอยู่ฝามัน
ดูตื่นตตื่นตระหนกมาก ตอนนี้อ่านคู่มืออยู่ หนูรอนานแล้วนะเนี่ยหืม
นี่ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
หนูรอนานแล้วนะ เนี่ย หนูจะกินข้าวเนี่ย
แล้วอะโวคาโดล่ะ
อะโวคาโด
เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย หนูไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย ฮะ เชฟทำไง ทำอาหารช้าเนี่ย หนูไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย หืม หนูไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย อ่า โวยวายแล้วเนี่ย เชฟ ลูกค้าโวยวายแล้วเนี่ย
ลุงอย่าแทงกูนะกูกลัว ไกลมากเลยอะ
ลูกค้าโวยวายแล้ว
เราเอา
หั่นผักก่อน
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
น้องบอกแล้วพี่ เยอะไปแล้ว กินคำสองคำมั้งเนี่ย
ช้อนเดียวเนี่ย
เขาไม่ได้ให้กินเยอะเลย มื้อแรกอ่ะ
เธอเธอดูลูกหน่อยสิ
เฮ้ย ชิวๆนี่ คนนี้นี่ ชิวๆเขาเขามองมาที่คนทำอาหารอยู่
แล้วนี้เราจะเสียบ
เนี่ย
จะเสียบปลั๊กยังไงนะ แค่นี้เนาะใช่ไหมคะ
โอ้ ดูหมาม้าทำ
แค่นี้
อื้อหือ อันนี้คืออะไร ผักอะไร
บรอกโคลี
บรอกโคลี่ แล้วนี่ล่ะ แครอท
แครอท
อือหือ
นี่อะโวคาโด
อือหือ เธอจะหั่นทำไมมันปั่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าปั่นหั่นแล้วมันจะปั่นมันจะง่ายกว่าละเอียดกว่าไง
เหรอ
ก็ช่วยเครื่องปั่นหน่อย
ไม่ต้องช่วยมันหรอกมั้ง
อะโวคาโดเสี้ยวนึง
หนูว่ายังเยอะไปเลยเอาอีกแค่นั้นก็ได้ค่ะ
โอคาโดนี่เขากินเปลือกด้วยเหรอ
ไม่กินไม่กินก็
ได้
ค่อยๆหั่นสิ
แล้วแต่ยังเป็นเป็นช้ำๆ
อ่าก็
เอาตรงช้ำออกไป
งั้นเอาครึ่งครึ่งทางนู้น
โอ้ยช้ำเยอะพี่
ไปนี้
ไม่พี่ก็หั่นเอาครึ่งนึงดิ ครึ่งเดียวอ่ะ หั่นครึ่งเลยอ่ะ
ครึ่งเอาครึ่งเนี้ยครึ่งฝั่งนู้นนะคะ อืมเอาแค่นั้น
นั่นแหละ ลูกค้าโวยวายแล้วเนี่ยทำไม่เสร็จสักทีเนี่ย หักเงินเดือนนะเนี่ย เชฟสองคนเนี่ย ลูกค้ารอยโวยวายแล้วเนี่ย
เชฟได้ด้วยเหรอ
ลูกค้าโวยวายแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยลูกค้าโวยวายแล้วเนี่ยเห็นไหม เจ้าของเล่นเข้าปากแล้วเนี่ย
นี่เราจะ เรายังไงนะคะเรามี
แล้วนึ่งก่อนนะนึ่งให้เสร็จก่อน
ใช่ใช่เราเราจะเราจะเสียบปลั๊กยังไง
ค่อยปั่น ปัก แล้วก็
เรามีที่
สายไฟ
ถ้ามีมีสายปลั๊กสามตาไหม ยาวๆอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ก็อยู่ข้างนอกไง
ชั้นบนมีไหมคะพี่ลุง
จะกินจะกินของเล่นแล้วเนี่ย อือหือ จะกินของเล่นแล้วเนี่ย ได้โต๊ะกินข้าวไป สั่งตรงจากเซ็นทรัลเวสเกตเลยเนี่ย
ถ้าทางจะชอบเนี่ย
ทำลายข้าวของแล้วทำลายข้าวของแล้วน่ะ
อันนี้เราไม่ต้องนึ่งใช่ไหมเรานึ่งใส่อันนี้
โอ้
นึ่งเห็นเขานึ่งใส่ด้วยกันเลย
อะโวคาโด
ค่ะ ถูมันมาใส่น้ำแล้วก็เทนั่นก่อน
เรามันปั่นมือนะเนี่ยฮะ
เราใช้ เราใส่สักเท่าไหร่ ใส่สักสองไหมคะ
เครื่องปั่นเด็กนี่ราคาแพงกว่าเครื่องปั่นผู้ใหญ่อีกเนี่ย
อ่า อืม แล้วที่เราใส่นี้ใช่ไหม เขาใส่ทำไมนะ
หนึ่งป่ะ ไม่มีระดับให้เหรอ ฮะ
ใส่ยังไงไปแทน
อ่าตะกี้ยังไม่ลงหรอก
อ่ะแล้วก็กดกดแล้วนะ มันใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยพี่ลุงเราต้องใส่น้ำเข้าไปในนี้ไหม
เอาไม่อ่านคู่มืออ่ะ
ไม่มี น้ำมันจะหยดลงมาเองนะตอนตอนเราปั่นถึงใส่
เหรอ
ในไงมันหยดลงมาแล้ว
มันจะเป็นน้ำผักหยดลงมาเอง
อ๋อ หิวแล้วเหรอคะ
โวยวายแล้วคนนี้โวยวายแล้ว มีควันออกมาแล้วเราจะเริ่มได้กินอาหารแล้วเพราะว่ามันนึ่ง นึ่งมันนึ่งให้ให้นึ่งให้มันนิ่มก่อนเหรอเราค่อยปั่นนี่เหรอ นึ่งผักใช่ไหม โอ้แต่แต่ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยดูดูจาก น้ำเดือดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่า นี่ไง นึ่งก็จะมี ผัก ผัก ข้างในก็จะมีน้ำที่ได้จากการนึ่งนะคะ วางยังไงดี น้ำที่ได้จากการนึ่งนิดหน่อยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำนี้แหละในการปั่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเทออกนิดหน่อย เพราะไม่งั้นมันอาจจะข้นเกินไป
อ๋อมันก็เป็นน้ำที่สะอาดมากเลยเนาะเพราะว่ามันนึ่งเป็นน้ำจากการนึ่งด้วยใช่ไหม
น้ำนี้น่าจะมีวิตามินเยอะ เดี๋ยวเราเทออกนิดนึง เออเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
แต่ตรงไอ้ตรงที่เป็นน้ำก็ละเอียดแล้วนะ
เนี่ยเราว่าต้องเติมน้ำเข้าไปอีกอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันยังละเอียดไม่พอ
อ่ะหนูร้องไห้แล้วจะกินแล้วเนี่ย
มันข้นไปอ่ะ เราว่าจะใส่น้ำน้อยไปนิดนึง
ไม่เป็นไรหรอกก็อย่างนี้แหละ เรียบร้อย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะ อาจจะใส่น้ำน้อยเกินไป แต่ว่าครั้งหน้าเราต้องใส่ให้น้ำให้มันเยอะกว่านี้หนึ่ง แล้วเราก็จะป้อน
มันก็มันก็ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
เฉพาะตรงที่มันละเอียดละเอียด มันข้นๆไปนิดนึงอ่ะ น้ำน้อยอ่ะ มันหนืดมากเลยนะ
เอามันหนืดเหรอ
อืม นี่นะคะ เมนูสุขภาพนะคะ เอาป๊าชิมก่อนไหม
ไม่เอา
อ๋อ จะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
มันดูน่ากลัวจังวะเนี่ย มันหนืดเลยอ่ะ
ใช่ มันน้ำน้อยไปอ่ะ เมื่อกี้เราเทน้ำออกไม่น่าเทออกเลย กลัวติดคอเขาเนี่ย
อืม
ต้องมีน้ำ โอเค เธอเทน้ำเปล่าใส่ใส่แก้ว
ปากก่อนก็ได้แตะแตะให้เขาลื่นคอ
นี่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาช้อนใหม่
อ่า
เอาลองใส่ไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเอาช้อนตัก
อ่า อาปาก อาปาก อ้าม
ระวังติด
กินไหมน่ะ
อ่ะมัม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 
อร่อยไหมลูก อ้าม
ก็ยังไม่เคย ให้เขาแตะก่อนนะ
ไม่เคยกินเนา
ค่อยๆ
เขาเริ่ม
ะ
แตะค่อยๆแตะไป
ยังไม่เคยกินเนาะ
เขาเริ่มดูด เอาผ้า
มันหนืดมากเลยเนาะ
เอาผ้าเสื้อกันเปื้อนเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม อะไรเนี่ย มันคืออะไรนี่เข้าปากหนูเนี่ย มาเอาอะไรมาเข้าปากหนูคะ อืม อร่อยไหมคะ อืม หม่าม้ายังอยากกินเลยลูก มันอร่อยใช่ไหมล่ะ มันอร่อยใช่ไหม หืม ทำไม ทำไมลูกแบบว่า ทำไมลูกแบบว่าหน้าตาแบบ ฮะ มันเป็นยังไงคะ หนูเคยกินไหมแบบเนี้ย หืม หืม เคยกินไหม โอ้ใช่มิวลืมลองคอเขาอ่ะ
เอาผ้ายางเอาแบบผ้ายางเอาผ้านี้ก็ได้ก็ได้
อ่ะเอาผูกเลยค่ะ ทำไมเขาหน้าตาแหวะแหวะ
เขายังไม่เขายัง ไม่เคยเขาแบบลอง
ไม่เคยกิน อืม
ทำเหมือนกัน
อ่ะมัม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 หน่อยแล้ว มัมหน่อยแล้ว
แหวะมากเลย
ทำไมหน้าตา หน้าตาแบบว่า หน้าตาไม่อร่อยเลยล่ะลูก
เช็ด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 หน่อยเช็ดหน่อย
ฮะ พี่ลุงก็ไม่กลืนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เขากลืนไม่เป็นเหรอ
เขาเขายังไม่นั่นเขาเพิ่งจะเคย เพิ่งจะครั้งแรก เดี๋ยวถ้ากินไปเรื่อยๆเนี่ย แป๊บเดียวแหละ คมไหม
ไม่รู้ไม่ได้ชิม ให้ลูกกินเลย
นิ้วมาชิมดูก่อน
เหรอพี่ลุงเอาช้อนให้มิวหน่อยทางนั้นนะ
นี่ก็กินอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ไม่กินนะอืมแต่กินช้า
เขากินอยู่แต่ว่าเขาเขาเขายังไม่ไม่เขาเขาเริ่มไง
ให้เขาปรับตัวหน่อย
เพิ่งจะเริ่มเริ่ม
อ้าปากแล้วเนี่ยลูกอ้าปากแล้ว อ้าปากแล้วค่ะ อืม อร่อยใช่ไหม
ถ้าเขาได้กินมื้อสองมื้อแล้วก็จะกินแหละ
อร่อยใช่ไหมล่ะ มันเป็นยังไงคะเอามาชิมหน่อยได้ไหม
นี่ก็ถือว่าเขากินอยู่นะเนี่ยเขาทำ
อ๋อ
กินอยู่กินอยู่ให้กินไหมเนี่ย
มาชิมนะ
อร่อยเลยเนี่ย
มันก็เป็นข้าว <laughs> มันก็มันก็เป็นรสชาติที่ไม่มีอะไรนะ
ค่ะนั่นเดี๋ยวให้เขาวันหลังค่อย
เธออย่ากินแย่งลูกกินดิฮะพอแล้ว
มันก็มันก็
เขากินอยู่หรอกอ่ะ
มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยแบบเหมือนเคยกินตอนเด็กๆอะ
ฮะเหรอ จำได้ขนาดนั้น
มันหอมอยู่นะมันหอมบรอกโคลี แต่มันข้นมิ้วใส่น้ำน้อยไปอ่ะ
มันก็คนก็อาจจะได้เรียนรู้ว่ากินอะไรที่ไม่ใช่เป็นน้ำดิ
คือเขาเพิ่ง กระเพาะเขายังลำไส้เขายังไม่พัฒนาเต็มที่เลยมันควรจะเหลวกว่านี้ อืม ขี้แข็งแน่นอนลูกมันไม่เหลวเลยอ่ะ อืม
อ้าวหล่น ข้าวหล่น น้ำลายไหลอีกโอ้โห อยากชอบนี่น้ำลายไหลขนาดนี้
แบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีหรือยัง <laughs> ฮะ
ถ้าเหลวไปหน่อยนึงมันจะเป็นน้ำเขาจะได้ดูดตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปเลย
อืม ทำไงดีล่ะพี่ลุง
เอาเอา
ทำใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขากินไม่หมดหรอก เอาแต่แตะวันหลังค่อยทำเอาน้ำแตะแตะอีกก็ได้น้ำเรา
นี่เหรอน้ำลงไปเหรอ
น้ำอุ่นใช่
เขาบอกว่า
เอาเอาใส่ช้อนแล้วให้เขาดูดเนี่ย
ถ้าอยากให้กินง่ายก็ให้ผสมนมแม่ไม่ก็นมผงเข้าไปด้วย
อืม ก็จะได้ดูด นี่ถ้าเหลวเขาจะทำแบบนี้เขาจะกินแบบนี้
อืม มิวว่ามันข้นมากๆเลย
อ๋อ ก็ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหม
พังมากเลยมื้อแรก
เอากับมือแรกเนาะ
เขาจะดูดเป็นดูดตุ๊บตุ๊บ
หมาม้าทำพังหมดเลยลูก
ไม่เป็นไรละ
อืม
เอาข้าวใส่ด้วยเลย
ก็ทีหลังไม่ต้องเทน้ำออก คือเขาคงคำนวณมาดีแล้วแหละว่าน้ำประมาณประมาณนั้นอะ ตอนที่เวลาหมดอะ ไอตัวเครื่องอะ เฮ้ยกลิ่นนะเนี่ยเธอ เนี่ยดูดิ
แล้วหนูไม่เงยหน้าล่ะลูกฮะ
กินเด้เนี่ย
มัน มันข้นไปมันข้นไป
กินเด้เนี่ย
กินแล้วอมช้อนอ่ะ มันก็จะเปื้อนแบบนี้แหละใช่ไหม
วันหลังมีผ้ายางได้เตรียมเป็นผ้ายาง
ไหนหนูจะเป็นยังไงเนาะ อืม อืมอ่าไหนกินหน่อย กินหน่อย กินหน่อย นั่นไปแล้วมือ
ถ้าเป็นน้ำเขาจะดูดดินี่เขาก็ยังเอาออกมาเป็นอยู่นะ
อืมไม่แต่เราว่าเขากินเนี่ยนี่มื้อแรกกินขนาดนี้ถือว่ากินแล้วนะเธอมันใช้ได้อยู่
ถ้ามันแข็งเขาก็ดันออก กินอยู่กิน
อืมใช่ไหมพี่
กินก็กิน
ตอนนี้อายุกี่เดือนนะห้าเดือนเกือบหกเดือนละอีกประมาณสิบวันกว่าๆ
เสียใจอ่ะมันข้นไปอ่ะ
เธอจะได้ก็กินแบบอาหารได้ยังไงมันมื้อแรกเขา
เราทำไม่เป็น ไม่ใช่เราเสียใจที่เราไม่ทำให้มันไม่เหลวกว่านี้ไม่ได้อ่ะ เขากินยากไง
เอาทีบเลยทีบ
เขาคืนเป็นหรือยังพี่ลุง
กลืนเป็นแล้วเขาก็เริ่มดูดแต่ว่ายังยังแบบ
ค่อยๆให้เขากินก็ได้เธอให้เขาเคี้ยวๆหน่อย
ไม่เหลว
ยัดเรื่อยๆเดี๋ยวเคี้ยวไม่ทัน ใช่ไหม
อีกหน่อยถ้าเขากินเป็นมื้อสองมื้อเขาก็
เข้าเลยใช่ไหม
กินเสร็จอาบน้ำต่อได้เลย เละมาก <laughs> พอแล้วมั้งเนี่ยเธอ มันเขาบอกไม่ต้องกินเยอะก็ได้มื้อแรกอะ ให้รับรู้เฉยๆโอเคนะ จบรีวิวแล้ว